สวัสดีค่ะ พี่จอยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy นะคะ วันนี้พี่จอยมาเกี่ยวกับเรื่องบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่จอยจะมาอัปเดตเรื่องของ บอนดำสตูลนะคะ ที่พี่จอยเคยสั่งแบบหัวมา ตอนนี้ดีใจมากๆเลย เย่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 เลยนะคะ เพราะว่า น้องเขาก็ให้ผลผลิตแล้วนะคะ คือแตกใบมาให้ชื่นชมแล้ว ตอนที่พี่จอยสั่งก็คือเป็นบอนดำสตูลก้านชมพูนะคะ แต่ตอนนี้น้องเขาออกมาอันนี้เบบีนะคะ เขาเพิ่งจะ ใบเขาเพิ่งจะบาน แบบนี้เลยนะคะ แต่ก็ยังไม่มีวี่แวว สีชมพูนะคะ ตรงก้านเขา เราก็ต้องมาลุ้นนะคะว่าจะโดนหลอกหรือเปล่านะคะ แต่ว่า ความพอใจอีกระดับหนึ่งนะคะ ที่เขาออกมาถึงแม้จะไม่ใช่ก้าน บอนดำสตูลก้านชมพูก็ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้ที่พี่จอยเพาะหัวก็ เริ่มนะคะ เริ่มออกมาเรื่อยๆนะคะ เริ่มที่จะแตกหน่อแตกกอ ออกมาให้เห็นมาให้ชื่นชมนะคะ ก็ใช้เวลาในการที่เพาะอยู่ ก็ประมาณ 3 เดือนกว่าๆนะคะ เพื่อนๆจะ 3 เดือนกว่าๆได้แบบนี้นะคะ หลายๆคนบอกว่าบางคนก็ ยังไม่เห็นนะคะ บางคนก็บอกว่า เน่านะคะ อย่างของพี่จอยก็มีเน่าบ้างนะคะ หัวเขาเน่าบ้างแล้วก็ได้บ้างเสียบ้างเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คาดว่าอีกสักประมาณ2 อาทิตย์เขาคงจะ โตให้เราได้ชื่นชม พอจะได้รู้ว่าจะเป็นก้าน ดำสีชมพูหรือเปล่านะคะ กระดูกของเขาจะเป็นสีชมพูไหมนะคะ เพราะว่าตอนซื้อมาเขาบอกว่าเป็น บอนสตูล ก้านชมพู หรือว่า บอนดำก้านชมพูอะไรประมาณนี้ เราก็ต้องมาลุ้นกันเนาะเพื่อนๆจ๋า แบบนี้เลยนะคะ สวยงาม กำลังแตกใบเลยนะคะ ก็ มีความพอใจนะคะ มีความพอใจระดับหนึ่งเนาะ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชื่นชมนะคะ บางคนบอกว่า มัน ก็คือมันเน่ามันงอกช้าอะไรประมาณนี้ ของพี่จอยก็ใช้ น้ำยาเร่งรากแช่ก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ รากเขากำลังออก กำลังแตกรากแตกกอนะคะ แบบนี้เลย ก็ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชม ต่อไป ก็รอนะคะ รอให้เขาเติบโตแล้วพี่จอยจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เมนใต้คลิปไว้นะคะ แล้วพี่จอยก็รอ 2-3 วันพี่จอยจะไปเยี่ยมนะคะ ขอบคุณมากมายที่ติดตามรับชมค่ะ วันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย